ก็ต้องประมูลสู้กันนะครับรายได้ทั้งหมดครับจากการประมูลนะครับเราจะไปสมทบทุนครับช่วยครับในการรักษานะครับแล้วก็ดูแล พี่น้องนักกีฬาฟุตซอลเดินสายของเราครับทั้ง4ท่านที่ตอนนี้ครับเมื่อวานก็ทราบข่าวกันดีครับว่าประสบอุบัติเหตุอยู่นะครับขณะนี้ครับอยู่ในการรักษาครับ3คนครับอัปเดตล่าสุดครับ3คนครับเจ้าทันนี่ครับเจ้าอ้นครับแล้วก็เจ้าดุยครับ3คนนี้ครับตอนนี้อาการปลอดภัยดีครับก็อยู่ในระหว่างการผ่าตัดนะครับแล้วก็ ปลอดภัยดีทั้ง3คนครับรู้สึกตัวดีแล้วครับส่วนทางด้านอีกหนึ่งคนที่น่าเป็นห่วงอยู่ณเวลานี้ครับเจ้าติงครับรัชนนท์รอดจากไลท์นะครับติงลี่ครับตอนนี้อาการยังทรงตัวเหมือนเดิมครับเจ้าตัวยังไม่รู้สึกตัวเลยครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับทีมที่ตกรอบครับนี่แหละฮะเรามาร่วมบุญกันครับนะครับเดี๋ยวเราจะมีการประมูลนะครับสำหรับทีมที่ตกรอบในรอบนี้นะครับ1ทีมนะครับเพื่อไปลุยกันต่อในรอบ8ทีมสุดท้ายครับครับแล้วก็ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีการประมูล ทดสอบครับนอกจากนี้ครับเราจะมีการประมูลเสื้อด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเสื้อการแข่งขันครับของนักกีฬาหลายๆท่านนะครับรวมถึงนะครับ แต่ละทีมนะครับก็จะให้ประมูลเสื้อนะครับก็ช่วยกันครับนี่ครับสมทบทุนครับในการ ดูแลแล้วก็รักษาครับพี่น้องนักกีฬาของเราครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณครับหลายๆเพจครับหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรครับก็ช่วยกันครับนี่ฮะส่งกำลังใจครับแล้วก็โพสต์ให้กำลังใจนักกีฬาทั้ง4ท่านครับที่พูดถึงครับล่าสุดครับโอ้เพจไทยรัฐครับมาสดๆร้อนๆเลยครับก็ขอบคุณทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับแล้วก็ทุกเพจด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ4พี่น้องครับของเราครับในวงการฟุตซอลเดินสายครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับตอนนี้เหลือเจ้าติงคนเดียวนะครับรอเจ้าติงตื่นคนเดียวนะครับ ก็ตื่นได้แล้วนะติงลี่นะ อ่ะมาชมเกมครับการแข่งขันครับในคู่นี้ครับ มาชมเกมกันฮะการแข่งขันในคู่นี้ครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านบ้านเพื่อน FC ครับเจอกับทางด้านละไมช็อปครับในคู่แรก ครับก็เราไลฟ์สดครับผ่านทางเพจครับฟุตซอลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับคู่แรกเริ่มแล้วนะครับ ครับบอลอยู่ที่หน้าละไมชอบแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับผู้เล่นหมายเลข3ครับของหน้าละไมชอบครับ นี่แหละครับหมายเลข3ครับ เจ้าไนท์ฮะซัดเต็มข้อเจ้านี้ครับยังไม่ได้ครับวันนี้ครับกัปตันทีมครับผู้เล่นหมายเลข15ครับ นี่ฮะกัปตันทีมฮะ เอาละฮะเจ้านี้ครับไปกันต่อครับ บอลอยู่ที่ทางด้าน ทีมงานของบ้านเพื่อนเอาครับบ้านเพื่อนครับขยับมาตอนนี้ครับทางด้านซ้ายครับหมายเลข7ครับเจ้าบีมเขาจะบีมครับออกบอลลูกนี้ครับแล้วก็ผู้สินเป่าเขาเจ้านี้ครับเป็นบอลออกค้างไป ครับผู้สินครับให้เป็นบอลครับของคณะลำไมชอบครับ เกมการแข่งขันครับในคู่นี้ครับเป็นรอบ 16 ทีมครับนี่ฮะหรือรอบ 14 ทีมนั่นเองครับเอาครับเจ้านี้ครับมาต่อครับบอลถึงเจ้าพีเอาครับกัปตันพีครับให้บอลทางขวา ขยับมาเจ้านี้ครับยังไม่ได้ครับเอาครับให้มาที่นาสุนาตัวเป้าครับยังไม่ผ่านธนาบ้านเพื่อนแล้วเจ้านี้ครับละไมชอบทางกาบขวาขยับเข้ามาปาดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านก็เจ้านี้ครับสกัดทิ้งออกไปก่อน เอาละฮะมาเปิดหัวคู่แรกวันนี้ครับเป็นอันว่ารู้กันครับนี่ครับพี่น้องที่รับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านครับตอนนี้ครับคู่แรกครับทำการแข่งขันแล้วครับสำหรับทางด้านฟุตซอลพญาพิชัยดับหักครับเอาก็เจ้านี้ครับมาต่อครับทางด้านซ้ายแล้วให้สวยแล้วก็แบบนี้ก็เรียบร้อยครับเอาแล้วครับขึ้นนำมาแล้วครับ1-0ครับสำหรับทางด้านบ้านเพื่อน เอาแล้วครับมาบ้านเพื่อน FC ครับมาดีใช่เหลือเกินครับวันนี้ครับเล่นดีมากเอาแล้วครับเกมโตกลับถือว่าเป็นผลแล้วครับขึ้นนำมาแล้วครับ 1-0 มาจนนี้ฮะบอลอยู่ที่ทางด้าน ละไมชอบครับยังไม่ผ่านขยับมาที่